ทรงสารมิตร ม่านฟ้าอาเซียน ลาวพม่าขแมเพียร พรั่งพร้อม 60 แห่งวัดเทียน ทูตถิ่นไทยเฮย พราวช่อมโนน้อม ทั่วด้าวสดุดี
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี และบริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด ผู้ผลิตรายการ The Reviewer
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Reviewer
เฮ้ย
สวัสดีครับถึงเวลาของ
สวัสดีครับ
The RevieWER รีวิวอะไรก็ได้ที่มันเวอร์เวอร์เสาร์และอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี
เวอร์เวอร์
HD ช่อง 32 กับผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ
อาจารย์สุภเดช
แอ น
จิกโกยที่พี่หลาม
ที่นี่ที่เดียวดูกันได้เลยเวลาจำง่าย 2130 ฮะ 3 ทุ่มครึ่ง
ฮะ โอ้
<laughs> เอาล่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างอาจารย์สุภเดช
วันนี้ขอนำเสนอเราเตอร์ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถเหมาะกับร้านกาแฟไทยที่สุดเลย
โอ้ต้องร้านกาแฟด้วยนะฮะ
โอ้ทำไมฮะ
ฮะ
มันเป็นเราเตอร์รุ่นเอสเพรสโซ่อะไรอย่างนี้เหรอฮะ
คือมันไม่ได้กลั่นกาแฟได้หรอก แต่มันทำให้ปัญหาเรื่องของการมายื้อแย่งใช้งานอินเทอร์เน็ตในสถานที่ที่ต้องให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยลดปัญหาลงอย่างมากเลยครับ
อย่างที่ทราบกันดีทุกวันนี้ไปไหนๆก็มี Wi-Fi
ครับ
Wi-Fi Hotspot นะครับ เกิดจาก Access Point ที่ใช้คลื่นเดียวกันซะส่วนใหญ่
อืม
ฉะนั้นหลายคนจะงง เอ๊ะทำไมจิ้มจิ้มไปทำไมมันเด้งออกเด้งออกนี่แหละคลื่นมันชนกัน
น่าสิ
เอาล่ะมาดูตัวนี้เลยดีกว่า
ฮะ
Fab NETGEAR R6300
นี
เย่
โอ้โห
โดย้บริษัท King IT นะครับ
ครับผมเป็นไงฮะ
นี่ เราเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นซีรีส์ค่อนข้างสูงมากของทาง NETGEAR ไม่ได้ใช้คำว่าสูงธรรมดาคือสูงมาก
ครับ
มัน range อยู่ในระดับไหนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้
ค่อนข้างสูงเลยเราเตอร์ตัวนี้นะครับถ้ามองในแง่ของมาตรฐานของ
ครับ
Wi-Fi ที่มันรองรับเนี่ย
ฮะ
รองรับมาตรฐาน AC
โอ
1750 หมายถึงว่ามันสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง
้
1,700 เมกะบิตต่อวินาที
อืม
มี Beamforming ด้วย
เป็นยังไง
beamforming
Beamforming เนี่ยเป็นเทคนิคใหม่ของวงการ Wireless LAN นะฮะปัญหาของ
ครับ
Wireless LAN เมื่อก่อนคือเวลามันยิงสัญญาณอ่ะมันจะยิงสัญญาณเป็นทรงกลมอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เวลาพื้นที่ไหนที่มีกำแพงมีกระจกกั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะเรียกได้ว่ามีรัศมีการไปถึงสัญญาณไม่เท่ากัน
อืม
อ๋อ
ทีนี้ครับ Beamforming คือเมื่อนะฮะ client ทำการเชื่อมต่อกับตัวมันเสร็จแล้วมันรู้ว่าสมมติผมยืนเดินอยู่ตรงนี้
อืม
คุณเป็นเครื่องลูกข่าย
ฮะ
ผมเป็นเครื่องลูกข่ายผมหยิบมือถือมาต่อปุ๊บเสร็จแล้ว
ปั๊บมา
มันพบว่ามีเครื่องลูกข่ายอยู่ทางทิศนี้
อ่า
มันจะเบี่ยงเบนสัญญาณมาทางมือผมให้มันใกล้ที่สุด
ยังไง แล้วถ้าเกิดผมควักออกมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วผมกดด้วย
อ่า
มันก็จะยิงไปหาคุณอีกทีหนึ่ง
โอ้โ
อย่างนี้เลย
และรวมถึงถ้าผมเดินไปครับตึ๊ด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 เสาก็จะทำการแบบว่ายิงสัญญาณต่อเนื่องตามผมมาเรื่อยตามผมมาเรื่อย
ห
ทั้งที่ไม่ต้องมีเสาในนี้
นี
ๆใช่
ในนี้เป็นเหมือนกับเป็นทิศทางจับ
่
detect ไปตามพฤติกรรมการเบี่ยงเบนเลย
ฮะคุณพูดถึ
เขาบอกเบี่ยงเบนอะ
งอะไรเบี่ยงเบน
ไม่ใช่ทางเพศแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเค
ส่วนก็คือว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้มีความสามารถของเสาอากาศ2แบบอยู่ด้วยกัน
ฮะ
แบบร่มเพื่อกระจายรัศมีไปให้ทั่ว
นี่
และแบบเสาอากาศแบบชี้ทิศทางเพื่อที่จะกำหนดได้ว่าสมมติ client อยู่ทางนี้ใช่ไหมเราจะได้ boost สัญญาณชี้ไปทางนี้ทางเดียวเลย
โอ
น้
มันี่ก็จะแรงแบบเต็มที่อ่ะ
นี่เอง ที่เขาเรียกว่า beam forming
ใช่ ตัวเครื่องยังมีนี่มาให้ครับอย่างแรกเลยพอร์ต USB 3.0 ข้างหลังให้1พอร์ต
นี่
อ่ะข้างๆมี 2.0 ให้1พอร์ต
อุ้ยมีสองอัน
ฮะ
เพื่ออะไรข้างหลังเป็น 3.0 เสียบแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB 3.0 ครับทำเป็น file sharing server ได้
น่า
อ๋อไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่เ
ไม่ต้องมี
ใช่
อาแฟลชไดรฟ์สักอันเดียวพัว
ใช่
นี่คือ file server แล้ว
ใช่เพราะมันเป็น USB 3.0 ครับดังนั้นความเร็วสูงมาก
นี
ถัดมาครับพอร์ตข้างๆเป็น
่
2.0 ใช่ไหมคุณจะเสียบ
อ่า
USB อีกอันก็ได้
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเสียบปรินเตอร์กันให้งานมันกลายเป็น print server ครับพูดถึงความแรงเนี่ยไม่ได้แรงแค่ตัวความแรงของ
ครับ
Wi-Fi อย่างเดียวนะ
ฮะ
ฮะ
ตัว CPU ข้างในยังแรงด้วย
ยัง
อ๋อ
หลาย
ไงบ้าง
เครื่องเท่านี้มี
คน
CPU ด้วยเหรอฮะ
โอ้
มีคืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกตัวมี CPU หมดตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ Dual Core 800 MHz นะฮะ
ฮะ
มี ROM 128 เมกมี RAM 256 เมกหลายคนบอกว่าโหยแค่นี้อะไรกันสมา
no
เออ
ร์ทโฟนก็เยอะกว่านี้อีก
นี่มันคอมยุคปี
อ่า
Windows 95ป่ะเนี่ย
อย่างนั้นเลย
แต่นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า CPU ของพวกเราเตอร์ที่คุณใช้ตามบ้านเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ
เท่าไหร่ครับ
ความเร็วมันแค่ประมาณ 250 หรือ 300 เมกะเฮิรตซ์ฮะ
ว้า
ส่วนแรมเนี่ย ไม่เยอะกว่า 32 เมกหรอกครับ
เหรอแค่นั้นเอง
ดังนั้นตัวนี้เยอะกว่ามหาศาลนะฮะในแง่ของอุปกร้ณ์
โอ
network นะครับ
ครับ
โอ้โหนี่แหละเราจะเอาไปทำ YouTube ของหมู่บ้านเรานี่แหละ
เอาอีกแล้วเหรอ
พอสักที
ไฟเซิร์ฟเวอร์เข้าไปเลยใส่ยังไงเนี่ย
อ่ะอย่างไรก็ตามพอเป็นอุปกรณ์ network นะครับหลายคนก็จะนึกละแล้วฉันจะเข้าไปใช้งานมันยังไงเนี่ย
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่อุปกรณ์ network จะต้องมีความรู้ด้าน network ระดับหนึ่งนะ
ถูก
ไม่งั้นใช้งานไม่ได้ทาง Netgear เขาก็เลยมีซอฟต์แวร์ชื่อว่า Netgear Genie ไว้ควบคุมเครื่องนี้ด้วย
โอ้จินนี่
จินนี่ เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาโอ้ยสอง
วังกา เลวังกาโอ้ย
ราตรีเลย
ซอฟต์แวร์ Netgear Genie นะครับมีให้ใช้งานทั้งบน Windows แล้วก็ Mac
ครับ
iOS แล้วก็ Android ครับผม
ครับ
สามารถพอคุณเชื่อมต่อมายังเราเตอร์ตัวนี้แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเมนูของพวก คำสั่ง network ที่มันยุ่งยากให้กลายเป็นไอคอนให้คุณกดได้อย่างง่ายๆ
อืม อ๋อ
นี่ไงนี่ไงสาเหตุที่สมาร์ทโฟนฮิตเพราะอะไร
ฮะ
จากโปรแกรมไฟล์ที่ยุ่งยากกลายเป็น
ครับ
อืม
ไอคอนไง
อืม
ทุกคนใช้งานก็เห็นเป็นไอคอนเห็นสินี่เห็นไหม
อืม นี่
นี่แหละก็จะเห็นเป็นไอคอนลักษณะคล้ายๆนี้เลย
ใช่ซึ่งตัวนี้ครับไอคอนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะมีเมนูประมาณ ทั้งหมด 1 3 4 ประมาณ 11 เมนูด้วยกัน
อ่า
ครับ
การปรับแต่งค่า wireless เข้าเมนูนี้
เออ
มีปรับแต่ง guest access ด้วยตัวนี้รองรับ guest access หมายถึงว่า
ฮะ
เวลาเรามีเครือข่าย network เอาไว้แต่เราไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยที่มาสมมติมีแขกมาบ้าน เราไม่อยากให้เขามาใช้งานเครือข่ายหลักของเราเพราะว่าเราอาจจะมีเก็บไฟล์ภาพเอาไว้
อ่า คือ
เราจะมีเก็บข้อมูลส่วนตัวไว้เดี๋ยวเขามาสแกนแล้วมันเห็น
อืม อ่า
ตัวนี้ก็จะยิงเป็นเครือข่ายแยกมาอีกอันหนึงเป็น guest mode หมายถึงว่าคุณที่เป็นแขกมาเยี่ยมบ้านเนี่ยเข้าตัวนี้นะ
เออ
พอเข้าตัวนี้เสร็จปุ๊บมันจะไม่เห็นอะไรในวงของเราเลยเขาจะบล็อกไว้หมด
นอกจากไม่เห็นอะไรแล้วยังวิ่งไปไหนไม่ได้ด้วย
ออกเน็ตได้ออกเน็ตได้
อันนี้ปลอดภัยสูงสุดเลย
อย่าง Network Map ก็คือพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับมันจะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดที่ต่อเชื่อมกับตัวเราเตอร์มีอะไรบ้าง
ครับ เออเนี่ยดี
ทำให้คุณเห็นว่าโอเคนี่เครื่องเรา นี่เครื่องน้องสาว นั่นเครื่องพ่อ นี่เครื่องแม่ และไอ้นี่เครื่องใคร
อ่า เออ
แล้วก็ปิดท้ายอย่างที่ผมบอกไปความสามารถที่เหมาะกับร้านกาแฟสมัยนี้นะฮะ
โอ้โหฟังมาตั้งแต่แรกเกริ่นเนี่ยเพิ่งจะมาบอกตอนท้ายเนี่ยนะฮะ
เออ
มันเป็นท่าไม้ตายไงต้องเก็บไว้อันสุดท้าย
เออ
โอ้นี่จัดรายการอีกรายการเรื่องจริงผ่านจอโปรโมทไว้เนี่ยต้นเบรกมาพูดจริงตอนเที่ยงคืนกว่าโอ้โห
นั่นไง
รอจนตาช้ำเลย
แต่ที่เก็บไว้เป็นท่าไม้ตายเพราะว่าอะไรไหมครับ ความสามารถ Facebook Check-in ตัวนี้มีให้กับเราเตอร์ 5 รุ่นบนโลกนี้เท่านั้น
Facebook ทำบริการเช็คอินได้ ผ่านเราเตอร์
แน่นอน
NETGEAR รองรับ
เดี๋ยวผม
เพื่อ
อธิบายสถานการณ์ให้ฟัง
ฟังฟังฟัง
พี่หลาม ทำไมเอากล่องกระดาษล่ะ
รอมาตั้งนานอย่าขวางได้ไหมกำลังรอฟังอยู่
เดี๋ยวผมเล่าสถานการณ์ให้ฟัง คนที่เปิดร้านกาแฟ
ครับ
จะต้องมีอินเทอร์เน็ตบริการให้ลูกค้าใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็เราไม่มีงบประมาณในการทำระบบที่จะควบคุมการใช้งานลูกค้า
ส่วนใหญ่ร้านกาแฟชอบเอา
เราก็แค่ใส่
password แปะไว้ข้างเสาอ่ะ
ข้างเสา
อ่า
คนไม่ได้ซื้อกาแฟนะร้านกาแฟเป็นประตูกระจกไง
ข้างฝา
อ่า
เดินมาส่องๆนะรหัส Wi-Fi เข้าได้
ได้แล้ว
แล้วไปยืนเล่นข้างๆร้าน
โธ่
นี่ไง
หลายๆร้านนะชอบเปลี่ยน password ไงก็คือกลัวแบบลูกค้าประเภทเนี้ยก็เปลี่ยนเรื่อยๆซึ่งไม่จำเป็นแล้ว
ใช่
ทีนี้นะครับก็ทาง Facebook เขาก็เลยลองนึกไอเดียว่าถ้าเราสามารถทำ Facebook Check-in
อืม
แลกกันกับบริการอินเทอร์เน็ตสัก 1 หรือ 2 ชั่วโมง
เออ
เป็นข้อ 1 คือช่วยโปรโมทร้านลูกค้ามาที่ร้าน
นี่
ลูกค้าก็ซื้อกาแฟเสร็จแล้ว
ฮะ
อ่า
ไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องไปซื้อคูปองอินเทอร์เน็ตแยกอีก
อ่
อืม
ก็คือเช็คอินเพื่อบอกว่าฉันอยู่ที่ร้านนี้เป็นการโปรโมทเขาเข้าเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายของ
า
guest คือเป็นแขกนะฮะ
ครับ
อ่า
พอเข้าเสร็จปุ๊บเขายังใช้เน็ตไม่ได้ พอเขาเปิดเบราว์เซอร์มันจะพามาที่หน้า Facebook Check In ก่อน
นี
เขาก็กดเช็คอินปุ๊บเขาบอกเย้ขอบคุณที่เช็คอินที่โชโนเล็กสตูดิโอของเรา
่ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
จากนั้นเราสามารถควบคุมได้เลยครับว่าต่อการเช็คอิน1ครั้งเนี่ยเขาจะเล่นได้ครึ่งชั่วโมงหรือ 1 วันสูงสุด
โอ้โห
ก็คือครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยไปเลย
เปิดร้านกาแฟเปิดกิจการไปเรื่อยๆนะไลฟ์เพจยอดสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะ
อ่า
อีกหน่อยไปเทียบกับน้องเจี๊ยบเรียบด่วนได้เลย
อ่า
ฮะ ก็เอาง่ายๆคือว่าพอใช้เราเตอร์ตัวนี้เสร็จก็อาจจะเซตไว้ให้ใช้บริการสัก 2 ชั่วโมงก็พอดีพอดีกับกาแฟ
ฮะ
1 แก้ว เราสามารถขยายธุรกิจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงมากนะกับระบบที่เป็นพวกตัวคูปองคุมอินเทอร์เน็ตแถมพอลูกค้าที่มาล็อกอินเข้าเครือข่าย Guest Network เนี่ย เขาไม่เห็นว่าระบบหลังร้านเป็นยังไงเขาไม่รู้เลยเพราะว่ามันแยกวงชัดเจน
อืม
กล้องวงจรปิดคุณจะเสียบเครือข่ายหลักก็ได้ตัวเครื่องคิดเงินก็เสียบเครือข่ายหลักไปไม่มีใครมาเห็นกัน
ผมรู้ละถ้างั้นอันนี้ดีมากไอ้ระบบ
นี่
Facebook Wi-Fi เนี่ยก็คือไม่ต้องใช้กับร้านกาแฟอย่างเดียวก็ได้
อ่ะ อืม
ทุกร้านทุกกิจการที่มีอินเทอร์เน็ตให้ลูกค้าได้ใช้ฟรี
อ่ะ
ทุกรูปแบบเลยคุณเปิดเพจแล้วคุณก็ทำแบบนี้เลย
แต่มีข้อแม้อย่างเดียว
โรงแรมได้ไหม
อะไรฮะ
ก็คือ
โรงแรม
ได้หมดครับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างเดียวครับเพจนั้นจะต้องเป็น local business หมายถึงเป็นสถานที่
ครับ
ไม่ใช่เป็นเพจแบบเพจแบบ celebrity เป็นแทนตัวคนเป็นเพจแบบว่ารายการทีวีอย่างเราเนี่ยใช้ไม่ได้ต้องเป็นสถานที่คือ
อ่า
local business เท่านั้น
เจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
หรือยูฮะ
เฮ้ย เจี๊ยบเลียบด่วนมีสถานที่
มีเหรอ
มันอยู่เลียบด่วนไง
บ้าหมายความว่าประเภทของ account ของเขาอะ
เอานึกว่ามัน
นั้นคุณจะต้อง create เพจใหม่กรณีที่สมมติคุณมีเพจอยู่แล้วแต่คุณไม่ได้เลือกเป็น
อืม
local business ไง
ก็สร้างใหม่
ก็สร้างใหม่
และนี่สิ่งที่ต้องชมที่สุดเลย
ยังไง
แอปที่แปลงคำสั่ง network เป็นรูปภาพและจิ้มไปแล้วก็กดง่ายๆเลย
อืม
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 Netgear Genie อันนี้ต้องชมจริงๆว่า
เออ
ครับ
ทำแบบนี้สุดยอดครับผม
ครับผม
มา
เอาละปิดท้ายเรื่องราคาขายยังไง Netgear ตัว R6300 ตัวนี้เลย
เท่าไหร่ครับ
ราคาตอนนี้เรียกว่าราคาตั้งอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท
ครับ
แต่ว่าตัวแทนจำหน่ายของทาง King IT ก็เอาไปจำหน่ายโดยราคาที่ไม่เท่ากัน
อ่า
ราคามันประมาณนี้แหละ
อ่า
อ๋อประมาณนี้งั้นก็ต้องไปเช็คราคาดีๆ
ใช่ครับ
แต่ผ่าน King IT นะครับแล้วก็
ครับ
Advice ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
นี่
เอาล่ะในเมื่อมาผ่านมือรายการ The Reviewer ประเมินกันได้ว่าเราเตอร์ตัวนี้ครับ R6300 ของ Netgear ที่มีประสิทธิภาพใหญ่ๆ อย่างนี้ จะน่าซื้อหรือน่าเมิน และผลการประเมินออกมาก็คือ
พูดเลย
น่าซื้อแม้จะแพงไปหน่อยแต่คุ้มจริงๆ